การเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลครั้งนี้ มันดูหนักหนาสาหัสพอสมควร แล้วหลังจากนี้นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่เนี่ยต้องเจอทั้งเนี่ยเรื่องฟ้องร้องเนี่ยมันก็ต้องมีแหละ มันต้องมีเนี่ยแน่นอนแล้วก็ยังมีอีกหลายคดี จะทำงานยังไงคะ จะทำงานในบรรทัดฐานยังไง
จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องประหลาดนะครับที่โดยปกติไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งใดๆก็ตามคู่ขัดแย้งจะต้องมีเพียงแค่หนึ่งนั่นก็คือคู่ชิงใช่ไหมครับแต่คราวนี้กลับมีคู่ขัดแย้งถึงสี่ท่าน
ค่ะ ค่ะใช่
<laughs> มีคุณพินิจมี
บิ๊กหอย
บิ๊กหอยมีพันตำรวจโทชัยทรัพย์ธวัฒน์นะครับแล้วก็ทางสายคุณชาญวิทย์
ลิเต็มอ่า ค่ะ
ก็เท่ากับว่า ทั้งสี่คนเนี่ยไม่ยอมรับ ถูกไหมฮะมันก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะครับที่พลเอกสมยศได้รับการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าได้จริงก็ ปัญหาในการทำงานเนี่ยมันก็หนักหนาพออยู่แล้วอย่าคิดว่ามันง่ายมองแต่ภายนอกเนี่ยอาจจะคิดว่าการบริหารสมาคมฟุตบอลเนี่ยมันง่าย
อืม
เวลาไม่ได้ทำงานเนี่ยมองตรงไหนอ่ะมันก็เจอแต่ ข้อแย่ไปหมด นึกออกไหมฮะมองชุดเดิมเนี่ยก็อันห่วยนี่ไม่ดีนู่นมันมันมันไม่ดีแต่พอเข้าไปทำงานจริงๆแล้วจะได้รู้ซึ่งผมก็จะได้เรียนว่ามันก็หนักอยู่แล้วแต่ยังต้องไปต่อสู้กับ เอ่อเรื่องเก่าที่มันยังไม่สะเด็ดน้ำอย่างนี้อีก
ค่ะ อืม
อันนี้ผมว่าน่ากังวลครับเพราะว่าจะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะ แก้ปัญหาข้างหลังยังไง มันมันเป็นเรื่องที่ผมว่าไม่ไม่ง่ายนะครับสำหรับการเริ่มต้นทำงาน
อืม
ก็จริงๆตัวผมเองอยากให้ให้มันจบจบยังไงก็ได้ให้มันฟุตบอลไทยได้เดินหน้าต่อไป
ค่ะ
ครับ
พี่ปูที่บอกว่ามองไม่ง่ายเนี่ยค่ะมองเรื่องตรงไหนที่ว่าที่มันดูจะจะยากที่สุดนอกจากเรื่องเนี้ยนอกจากเรื่องของที่จะมีการฟ้องร้องเนี่ยนะคะ
ครับ ครับคือต้องยอมรับว่าฟุตบอลไทยวันนี้ มองแบบเป็นกลางนะครับมันดีมาก
อืม
คุณวาพรว่าดีป่ะล่ะ
ดี
กระแสฟุตบอลไทยเคยมีอย่างนี้ป่ะล่ะเกิดมาเคยเห็น
ไม่เคยเกิดมาทำทำงานฟุตบอลมาพี่ปูยี่สิบ
อ่าฮะ ครับ ถูก
ส่วนดิฉันประมาณสิบห้า สิบหกสิบเจ็ด
ครับ